นี่ได้แล้วพี่น้อง ไปพี่ สามมือเดียว คน ยามมาไกลจากถุงยามเติบ เขาเจ้าบ่เอา เขาเจ้าขึ้นไปเอาน้อยไง เจ้าย้ายตุ่ม ก้นกัน เอามาสองยามมัน เลยสิไปหาถาพ่อตาซ้ำผักป่า ป้าพี่น้องไปหาผาพ่อตาเขา ยางลงเสย เมียบ้าเลยดิพี่น้อง เฮ้ยผัก บ้าจังเลย เรียกว่ากะย่างหาหน่อไม้สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนบ่ได้พอกันดูน พอแต่ในคลิปเนาะบ่ได้พอเปิดบ้านมื้อนี้มา อยู่ป่าหน่อไม้มื้อเดียวสิได้กินละ รู้สึกว่าลงขันแปะพื้นแล้วก็เลยใจเย็น ขณะนี้กำลัง 7 โมงเช้า แต่ว่านอนนางดินเอาไปไว้ถ้าต้มก็นะก็เถื่อย้ายต้ม เถื่อย้ายต้ม ดินนางดินไปคือเก่า นั่นเลยเต็มยามสองยามหนึ่งเต็มแล้ว ยามสองพ่อไปได้ โอ้ย ก้นยากพี่น้อง เขาเจ้าเอาไปนอนนางดิน นอนหน่อยๆเมียบ้าเลยดิพี่น้อง เฮ้ยผัก บ้าจังเลย เรียกว่ากะย่างหาหน่อไม้ก็ซิบนนั่นเนี่ยปล่อยให้เขาเจ้าไปทหารซะ อยู่นี่มีแต่นอต้มเด้พี่น้อง คุณถุงยามข้าพเจ้าอยู่ทั้ง เพราะว่าก็สิลงแล้วล่ะ แต่ว่าตอนหักก็บ่ได้เบิ่งไป นี่ถุงเดียว ยามมื้อนี้บ่เอายัดแบกยากก็เลยสิให้คือเก่า นั่นเลยเต็มยามสองยามหนึ่งเต็มแล้ว ยามสองพอไปได้ พี่น้องนี่บ่ เงียนเพิ่นพอหาขึ้นไปแล้วเขาเจ้าก็สิหาขึ้นไป ของหาแต่ว่าอยู่นี่มีแต่นอนหน่อยๆเด้พี่น้อง ถาพ่อตา หาถาพ่อตานี่เด้ สามมือเดียว เราก็ซีบนนั่นเนี่ยปล่อยให้เขาเจ้าไปทหารซะ อยู่นี่มีแต่นอตุ่มเด้พี่น้อง คุณถุงยามข้าพเจ้าอยู่ทั้ง พี่น้องนี่บ่ เงียนเพิ่นพอหาขึ้นไปแล้วเขาเจ้าก็สิหาขึ้นไป ของหาแต่ว่าอยู่นี่มีแต่นอหน่อยๆเด้พี่น้อง สามมือเดียว โอ้เสียงก็เลยสิหัก นอนน้ำดินอีดี นอนน้ำดิน โอ้ ยามมาไกลจากถุงยามเติบ เขาเจ้าบ่เอา เขาเจ้าขึ้นไปเอาน้อยไง สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องปองปลาสุขุสุขคนบ่ได้พอกันดูน พอแต่ในคลิปเนาะบ่ได้พอเปิดบ้านมื้อนี้มา อยู่ป่าหน่อใหม่ ได้อยู่เด้ล่ะนั่น อิ่มหนึ่ง ทางหลายทาง วันนี้มีแต่ปลาหน่อยแล้ว ปลาไผ่หน่อยบ่มีดอกพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศ ถ่าพ่อใหญ่ นี่ได้แล้วพี่น้อง ไปเป็นทางหลายทาง วันนี้มีแต่ปลาหน่อยแล้ว ปลาไผ่หน่อยบ่มีดอกพี่น้อง พาเบิ่งบรรยากาศ ถ่าพ่อใหญ่ ทางได้แต่ปลาย พระเจ้าฝ่าวขึ้นเทิง มันบ่คืออยู่ข้างบนนี่ จะนอนหน่อยๆ เขาเจ้าบ่ ถาพ่อตา หาถาพ่อตานี่เด้ เมียบ้าเลยเด้พี่น้อง เฮ้ยผัก บ้าจังหน่อย แต่ว่ากะย่างหาหน่อไม้ หักหน่อตุ่มไปตุ่มกันนะพี่น้อง หาหน่อหน่อยไปตุ่ม ไปต่อ ตุ่มละอิ่มหนึ่ง น้ำถาพ่อตา โอ้นี่เด้นอนหนึ่งเขาเจ้าบ่ มันบ่คืออยู่ข้างบนนี่ จะนอนหน่อยๆ เขาเจ้าบ่แต่ว่านอนนางดินเอาไปไว้ถ้าตุ่มก็นะก็เถื่อย้ายตุ่ม เถื่อย้ายตุ่ม ดินนางดิน โอ้เสียงก็เลยสิหัก นอนนางดินอีดี นอนนางดิน โอ้ เขาเจ้าบ่เอาเขาเจ้าฟ้าวขึ้นเทิง จับมือเดียว มันบ่คืออยู่ข้างบนนี่ นอนหน่อยๆ เขาเจ้าบ่เอากระซีบนนั่นน่ะปล่อยให้เขาเจ้าไปทหารซะ อยู่นี่มีแต่นอตุ่มเด้พี่น้อง คุณถุงยามข้าพเจ้าอยู่ทั้งเอามาสองยามมื้อนี้ เลยสิไปหาถาพ่อตาซ้ำผักป่า ป้าพี่น้องไปหาผาพ่อตาเขา ย่างลงเสย เขาเจ้าบ่เอาเขาเจ้าฟ้าวขึ้นเทิง สับมือเดียว มือเดียวสิได้กินละ รู้สึกว่าลงขันแปะพื้นแล้วก็เลยใจเย็น ขณะนี้กำลัง7 โมงเช้า เห็นตรงยามไป ดิ มื้อเดียวสิได้กินละ รู้สึกว่าลงขันแปะพื้นแล้วก็เลยใจเย็น ขณะนี้กำลัง7 โมงเช้า ได้แต่ไป พระเจ้าฝ่าวขึ้นเทิง โอ้ย ก้นยากพี่น้อง เขาเจ้าเอาไปนอนนั่งดิน นอนหน่อยๆ แต่ว่านอนนั่งดินเอาไปไว้ถ้าต้มก็นะก็เถื่อย้ายต้ม เถื่อย้ายต้ม ดินนั่งดิน เขาเจ้าบ่เอาเขาเจ้าฟ้าวขึ้นเทิง สับมือเดียว เอากระซีบนนั่นน่ะปล่อยให้เขาเจ้าไปทหารซะ อยู่นี่มีแต่นอตุ่มเด้พี่น้อง คุณถุงยามข้าพเจ้าอยู่ทั้ง ถาพ่อตา หาถาพ่อตานี่เด้ น้องกลับบ้านบัดนี้ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะขอบคุณที่รับฟังคลิปจนจบค่ะสวัสดีค่ะ หน่อไม้งามๆมื้อเดียวสิได้กินละ รู้สึกว่าลงขันแปะพื้นแล้วก็เลยใจเย็น ขณะนี้กำลัง7 โมงเช้า โอ้เสียงก็เลยสิหัก นอนน้ำดินอีดี นอนน้ำดิน โอ้ หักนอตุ่มไปตุ่มกันนะพี่น้อง หานอหน่อยไปตุ่ม ไปต่อ เอา เจ้าไม่เอา เพิ่นบ่เอามันนอหน่อยแห้ง นี่หนทางขึ้นลง เพื่อย้ายตุ่ม ก้นกัน แต่ว่าหน่อนางดิน เอาไปไว้ถ้าต้มกันนะ ก็เทื่อย้ายต้ม เทื่อย้ายต้ม ดินนางดิน เทื่อย้ายต้ม ก้นกัน สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคน บ่ได้พ้อกันโดน พ้อแต่ในคลิปเนาะ บ่ได้พ้อเปิดบ้าน มื้อนี้มาอยู่ป่าหน่อไม้ นี่ได้แล้วพี่น้อง ไปพี่น้อง ต้มไว้อิ่มหนึ่ง พร้อมถาพ่อตา โอ้ นี่เด้ หน่อหนึ่งเขาเจ้าบ่เห็นนี่เด้ นั่น โอ้ หาได้แต่ไปเนาะ เทื่อย้ายต้ม ก้นกัน ไปคือเก่า นั่นเลยเต็มยามสอง ยามหนึ่งเต็มแล้ว ยามสองพอไปได้ โอ้ เสียมก็เลยสิหัก